อืม อืม แซ่บมาก ขนมจีนใส่ไปทุกคน นะคะมัน อืม จะมี อืม อืม นี่ ใส่ไปเลยค่ะนี่ ตัวแรก อืมน้ำจิ้ม แซ่บ แซ่บไปเลยครับ อืม ไปหนึ่งสองสาม แซ่บไปเลยครับ อืม ไปหนึ่งสองสาม อืม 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 อร่อยมาก อืม นี่เลยนะ ก็จะมี นี่ดึงออกนะ อืม อืม เนาะข้างใน จิ้มเลย อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมาก อืม อ่า อืม ขนมจีนใส่ไปทุกคน นะคะร้อนๆเลยนะคะ นี่อืม ใจเย็นอืม ใส่ไปเลยนะคะ อืม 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 อร่อยมาก ร้อนเลยนะคะ นี่อืม ใจเย็นอืม ใส่ไปเลยนะคะ อืม อร่อยมาก ขวดนี้นะคะ แบบนี้เลยจ้าอ่า นี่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 ตรงนี้แหละนะคะตรงนี้แหละตรงนี้แหละนะคะอืม อืม อืม จะมี มา คน มาค่ะ ทานกับ ขนมจีนใส่ไปทุกคน นะคะมัน ขึ้นมาไหน แซ่บไปเลยครับ อืม ไปหนึ่งสองสาม อืม ขวดนี้นะคะ แบบนี้เลยจ้าอ่านี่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 ตรงนี้แหละนะคะ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละนะคะอืมวนนี่เลยนะคะ นี่เลยเรามีอะไรมาอวดนะคะ จะทานกับด้วยกันแบบนี้เนาะอืม เรามีอะไรมาอวด มา คน มาค่ะ ทานกับ ขนมจีนร้อนๆเลยทุกคนนะ ทานกับขนมจีนโอเค ขออนุญาตใช้มือนะคะกินกันเลยทุกคนนะขนมจีนร้อนๆเลยทุกคนนะ ทานกับขนมจีนโอเค ขออนุญาตใช้มือนะคะกินกันเลยทุกคนนะนะ นี่เลยนะคะ จัดจานก่อนจัดจานก่อนทุกคนนะคะ ก็ ขนมจีนร้อนๆเลยทุกคนนะคะทานกับขนมจีนโอเค ขออนุญาตใช้มือนะคะกินกันเลยทุกคนนะ ร้อนเลยนะคะ นี่อืม ใจเย็นอืม ใส่ไปเลยนะคะ อืม อร่อยมาก อืม เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวก่อน หาผักก่อนนะคะหาผักก่อนนะคะใส่ไปเลยจ้า อืม อืม นี่ นี่ ขวดนี้นะคะแบบนี้เลยจ้าอ่า นี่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 ตรงนี้แหละนะคะตรงนี้แหละตรงนี้แหละนะคะอืม ขนมจีนร้อนๆเลยทุกคนนะ ทานกับขนมจีนโอเค ขออนุญาตใช้มือนะคะกินกันเลยทุกคนนะ ขนมจีนใส่ไปทุกคน นะคะแล้ว จะมี นี่เลยนะ จะมี นี่ดึงออกนะ อืม อืม เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวก่อน หาผักก่อนนะคะหาผักก่อนนะคะใส่ไปเลยจ้า